สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับผม วันนี้ก็จะพา มาชม ฟาร์มนะครับผมที่ทำการปลูกคะน้าเคียวใบหยิกสีเขียวนะครับ อันนี้คือภาพบรรยากาศโดยรวมๆนะครับผม ก็ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ น้องโตแล้วนะครับผม ต้นจะไซส์ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ ราคา50 บาทนะครับผมจะขายคัดขายต้นใหญ่ๆก่อนนะครับผม นี่ดูด้านล่างเนาะ ก็ความสูงขนาดนี้นะครับ นี่ครับ จะคัดขายต้นใหญ่ๆก่อนนะครับ ต้นเล็กๆก็ปล่อยไว้ก่อน จะรอให้เขาโตกว่านี้เดี๋ยวค่อยขายนะครับ นี่นะครับ ใบนะครับ นี่คือทั้งหมดที่ปลูกไว้นะครับผม ก็ทยอยค่อยๆโตนะครับ นี่ครับ น้องค่อยๆโตนะครับอันนี้ปลูก ประมาณวันที่17พฤศจิกายนนะครับเดือน11นะครับ อันนี้นี่เหมือนปลาดาวเลย เนี่ยนะครับไซส์ประมาณนี้นะครับที่ ขายนะครับ เดี๋ยวพา ชมนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับหรือว่า inbox เข้ามาก็ได้นะครับ จะขุดเอาต้นใหญ่ๆขายก่อนนะครับ ความสูงก็ ประมาณนี้แหละครับ เนี่ยครับความสูงประมาณนี้นะครับ ที่ขุดขาย จะให้ลูกค้านำไปเลี้ยงต่อนะครับผม ไม่ได้ขายไซส์ใหญ่นะครับ เพราะว่าจุดประสงค์ของผมคือ เราเลี้ยงให้ส่วนหนึ่งก็ลูกค้าได้ไปเลี้ยงต่อนะ ที่บ้านตัวเองนะครับ นี่ต้นใหญ่มากเลยนะครับผม ราคา50 บาทนะครับดูใบนะครับ ทำไมถึงขายไซส์นี้นะครับเพราะว่าหนึ่ง จุดประสงค์ของผมเนี่ย คืออยากจะให้ลูกค้าได้มีส่วนร่วมนะครับหมายถึงว่ามีโมเมนต์เล็กๆแบบอยู่บ้านฉันก็ปลูกผักทานเองอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับ ถ้าซื้อที่มันเป็นต้นใหญ่ๆเลยเนี่ยมันเป็นระยะที่ต้องเก็บเกี่ยวเรียบร้อยนะครับ มันอาจจะไปต่อได้ไม่มาก เพราะว่ามันต้องแตกยอดใหม่เนาะ แต่ถ้าแบบเนี้ย ลูกค้าได้ไปเนี่ยก็คือจะเห็นว่า ต้นที่ฉันซื้อมาเลี้ยงต่อเนี่ยมันเจริญเติบโต เร็วหรือช้าหรืออะไรประมาณนี้อยากให้ลูกค้าได้มีส่วนร่วมนะครับ คือสามารถเลี้ยงต่อไปได้ อันนี้ต้นยังไม่ถึง ระยะการเก็บเกี่ยวนะครับ เพราะว่า ระยะเก็บเกี่ยวนี้ใช้เวลาประมาณ 60-70 วันโดยประมาณนะครับ แต่ก็ใกล้จะถึงแล้วแหละ แต่ว่าต้นเรายังไม่ใช่เป็นต้นใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับลำต้นก็เดี๋ยวนะ จะประมาณนี้นะครับ จะคัดขายเอาต้น ใหญ่ๆก่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ก็จะให้ต้นมันใหญ่ๆแบบนี้เลย ลูกค้าเอาไปเลี้ยงต่อในกระถางหรือว่าปลูกลงดินต่อได้นะครับ ไม่อยากจะขายไซส์ใหญ่ครับเพราะว่าหนึ่ง ถ้าใหญ่มาก มันต้นมันน้ำหนักมันมากครับเพราะว่าเวลาขุดเนี่ยระบบรากเขาหากินไกลนะครับ เวลาขุดจะใช้เวลานานพอสมควรครับเพราะว่า เราไม่ได้ขุด เอาจอบมาขุดขุดขุดแล้วก็จบไม่ใช่ต้องคำดูระบบรากด้วยครับ อยากจะให้ต้นมันสามารถ ปรับตัวได้ก็โตได้ต่อเลย ไม่ใช่ว่าได้ไปก็ต้องมารอสักเดือน2เดือนอะไรอย่างเงี้ย พูดง่ายๆคือให้ระบบรากมันขาดน้อยที่สุดครับ นี่เป็นต้นใหญ่ๆนะครับผม เนี่ยครับ ท่านใดสนใจก็ สอบถามกันเข้ามาได้ครับหรือ inbox หรือโพสต์จองใต้ โพสต์การซื้อขายได้นะครับผม ที่สวนก็จะปลูก กระหล่ำปมสีเขียวกับกระหล่ำปมสีม่วง ไว้เป็นไม้พี่เลี้ยงนะครับเพราะว่าแบบบางครั้งเราอาจจะหลบล่อหรือหลบมุม เนี่ยครับ ไม่ให้แมลงเข้ามาเจาะโดยตรงแต่ก็มีครับ เราปลูกแบบอินทรีย์เนาะ มันก็มีบ้างนะครับ ที่จะมีหนอนมีแมลง ต้นใหญ่ๆแบบนี้ครับผม ระบบใบ ต้นสมบูรณ์นะครับ บางต้นก็จะมีอาการขาดธาตุอาหารบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับผม เพราะว่ามันโดนไอ้ตัวเนี้ย แย่งธาตุอาหารไปค่อนข้างเยอะ อย่างต้นนี้นะครับ เนี่ยครับถ้าสมมุติว่าเขาโตแบบเต็มที่ต้นสูงประมาณสัก 30-40 เซนอย่างเงี้ยมันจะส่งยากนะครับ จะไม่คุ้มค่าจัดส่งนะครับ ลูกค้าอาจจะได้แค่ต้นหรือ2ต้นต่อ1กล่องอะไรแบบนี้ครับ แต่ถ้าซื้อต้นเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วไปเลี้ยงต่อนี่คือ หลายๆต้นนี่ได้สบายเลยค่าส่งก็จะประหยัดแล้วก็ถูกลงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนสวิตช์ชาร์จยัง ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับ เพราะสวิตช์ชาร์จกำลังขึ้น กำลังโตอยู่นะครับ บางต้นที่มันโตก็ มีลูกค้าเข้า inbox เข้ามาขอซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้เป็นเคียวสกาเลตนะครับ ที่ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆ เล็กแทบไม่รู้เลยว่าเป็นเคียวม่วงนะครับ ตอนนี้ก็โตละ เริ่มโตแล้วนะครับผม เดี๋ยวพามาชม นี่ก็สวยนะครับ ไม่เน้นต้นใหญ่นะครับแต่เน้นให้มันเป็นกอเป็นพุ่มเหมือนทรงปลาดาวอะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือต้นละ50 บาท ดู ด้านใต้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เหลืออยู่ไม่เยอะแล้วนะครับแถวบน บางต้นที่มันยัง ความสวยยังไม่เท่าไหร่ก็ขอเก็บไว้ก่อนนะครับ ขอดูไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ สังเกตได้ว่าต้นนี้จะมีการแตกยอด อยู่ตลอดเวลานะครับผมเพราะว่ามันเป็นต้นเด็กอยู่ เห็นไหมครับสวยนะครับ ทรงประมาณนี้นะครับที่ฟาร์มของผม จะเน้นขายทรงประมาณนี้นะครับทรงพุ่มนะครับ ลูกค้าต้องเอาไปเลี้ยงต่อเองนะครับ หนึ่งคือถ้าไปเลี้ยงต่อ ต้นยังไม่ใหญ่ไงครับ ลูกค้าสามารถเห็นพัฒนาการการเจริญเติบโตของผักที่ตัวเองปลูกนะครับ ที่เอาไปดูแลต่อแล้วก็ถ้ามันโต มันจะปรับตัวแล้วก็เซตตัวได้ดีกว่าระยะที่โตเต็มวัยนะครับ เพราะว่าเหมือนมันเขาไปค่อนข้างที่จะสุดทางแล้วอะ ที่เหลือมันก็คือ มันค่อนข้างที่จะช้าแล้วครับ เพราะว่ากว่าเขาจะแตกยอดใหม่และกว่าเขาจะพร้อมที่จะ ให้เราเด็ดกินได้เนี่ยมันก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ แต่ถ้าซื้อไซส์แบบนี้ไปดูแลต่อเนี่ย เนื่องจากว่าเขายังโตไม่สุดไงครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะโตไปเรื่อยๆครับ ดูอย่างต้นนี้นะครับ คือต้นเนี้ย ผมคิดว่าแบบ มันอลังการจริงๆนะครับ ดูฐานใต้มันนะครับ เห็นไหม มีการแตกแขนง โคตรเยอะ แล้วก็ ยิ่งแตกแขนง <laughs> มากเท่าไหร่นะครับ ยิ่งมีใบให้เก็บกินเยอะครับ ต้นเนี่ยถ้าใครได้ไปเนี่ยครับ มันคุ้มค่ามากจริงๆครับ เพราะว่ายิ่งมีใบเยอะๆอย่างเงี้ย เป็นประโยชน์ต่อลูกค้านะ เพราะว่า มีใบให้เก็บกินเยอะครับ ดูครับ นี่แขนงของเขานะครับ ต้นละ50 บาทนะครับผม มันก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ เหลือ นี่นะครับ เหลืออยู่ไม่มากนะครับ แถวบน แต่แถวล่างเนี่ยก็ยังมีเยอะอยู่ มีให้ได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวก็จะถึงหน้าฝนค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ ยังอีกไกล นะครับ ต้นมีการแตกยอดอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเป็นต้นไม่ได้ต้นใหญ่ต้นโตอะไรนะครับ ลูกค้าไปเลี้ยงต่อได้สบายครับ ยังโตได้อีกเยอะนะครับ สีต้นของเขาผมเนี่ยครับดูจากแล้วก็คือแบบ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ แต่ก็มีบ้างมี บางส่วนนะครับที่แบบ มีแมลงหรือว่า มีหนอนมีอะไรบ้างก็ อยากให้มองว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ เราเลี้ยงระบบแบบอินทรีย์แบบ ออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ มันก็จะมีบ้าง อันนี้เป็น เคียวสกายเลตนะครับ ต้นละ150 บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ จัดเลยครับ เหลืออยู่ไม่กี่ต้นนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ กำลังแตกยอด ด้านล่างก็มีใบแห้งบ้าง ส่วนต้นนี้ไม่ได้ขายนะครับต้นนี้ขอเก็บไว้ดูฟอร์มนะครับ ถ้าขายลูกค้าไปหมดผมจะไม่รู้เลยว่า หน้าหนาวของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนสีหมดไหมเป็นสีม่วงหมดทั้งใบทั้งต้นหรือเปล่านะครับ จะขอเก็บไว้บ้าง ส่วนต้นนี้ค่อนข้างสีม่วงนะครับ นี่ก็ต้นเล็กหน่อย สวิตชาร์จก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับผม ส่วนต้นนี้ส่งวันจันทร์นะครับ สีเขียว ไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ ย่นทั้งต้นทั้งใบเฮ้ยไม่ใช่ย่นทั้งใบ ส่วนอันนี้เป็น สีเหลืองนะครับ แต่ลูกค้าดูสังเกตดูใบ ไม่ค่อยเจอนะครับแบบนี้ ใบจะเหมือนกับใบ ไดโนเสาร์ครับใบ ไดโดเคียว เกียวลาซินาโต้ครับ ประมาณนั้นเลย นี่คือ <laughs> ลำต้นก็เรียบร้อย พุนเลย ธรรมดานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็หมดละ ยามเย็น ยังไงฝาก ท่านที่สนใจก็ inbox มาได้นะครับหรือว่าจะ โทรศัพท์มาพูดคุยกันก็ได้นะครับยินดีครับผม หรือจะให้ผมโทรกลับก็ได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0963534468 นะครับนัดครับผม โอเคก็ ขอมาอัปเดตให้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ วันนี้สำหรับเย็นนี้นะครับผม สวัสดีครับ